เมื่อเราได้จุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย บูชาพระรัตนตรัยเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้เราทุกคน ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย แล้วก็ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกว่าสบาย ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะ ปรับท่านั่งให้ถูกส่วน จะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยกันนะจ๊ะ แล้วก็ตรวจตาดู ทั้งร่างกาย และจิตใจเนี่ย มีตรงไหนที่มันตึงมันเกร็งมันเครียด ก็ต้องผ่อนคลาย ต้องผ่อนคลาย ต้องสบายสบาย ใจมันถึงจะรวมเข้าไปสู่ภายในได้อย่างง่ายๆ อย่าไปตั้งใจกันเกินไปนะจ๊ะ นั่งธรรมดาธรรมดานะ แต่ผ่อนคลาย แล้วก็สบายสบาย ทำใจให้ใสใส ให้ใจเย็นเย็น ใจเกลี้ยง ไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดเลย ในคนในสัตว์สิ่งของอะไรต่างๆ เราปลดเราปล่อยเราวางให้หมด แล้วก็รวมใจ กลับเข้าไปสู่ภายใน ให้ไปหยุดนิ่งนิ่งนุ่มนุ่ม ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ หรือจำง่ายๆไว้อยู่ในบริเวณกลางท้อง ถ้าเราผ่อนคลายได้จริงๆนะจ๊ะ ทั้งร่างกายและจิตใจ รวมทั้ง หลับตาให้เป็น ให้เปลือกตาเปลือๆนิดๆจนกระทั่งเราไปสนใจ ลูกตาเลยเนี่ย มันจะทำให้ใจมันลง ไปตรงกลางกายเราได้ง่าย แต่ฝึกบ่อยๆทำซ้ำๆก็ชำนาญขึ้น ใจมันก็จะไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ดไปเองเลย จะหยุดนิ่งๆนุ่มๆสบายๆ และเราไม่ต้องทำอะไรเลยที่นอกเหนือจากนี้เนี่ย ให้ใจมันนิ่งในนิ่ง นิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆ ใจใสๆใจเย็นๆ เดี๋ยวข้างในร่างกายเราจะเป็นโพรง มันจะกลวงมันจะโปร่งโล่งว่าง โล่งว่างไปเองเลย กายก็จะค่อยๆเบาขึ้น สบายขึ้น คือมันหลุดจากหยาบ ไป อยู่ข้างในที่โล่งๆหลุดจากกายหยาบไป แล้วจะสบาย ใจจะใสๆ ใจจะเย็นๆ ปริมาณของ ความปิติสุขก็จะค่อยๆ เพิ่มขึ้นเอง อย่างสบายๆ จนกระทั่งตัวมันหายไป เหมือนไม่มีร่างกายนะ เหมือนร่างกายเรากลืนไปกับบรรยากาศ ใจจะนิ่งนุ่ม เยือกเย็นใสๆ อย่างน้อยก็จะอย่างนี้นะจ๊ะ ยิ่งแต่เรานิ่ง ในนิ่งไปเรื่อยๆ ทำจนคุ้นเคย มันก็หลุดไปได้เร็วไปถึงที่โล่งกลางอวกาศ โล่งๆแสงสว่างก็ค่อยๆเกิด สว่างภายใน ตั้งแต่เหมือนฟ้าสางๆจนกระทั่งถึง ยามเช้ายามสาย ถึงเที่ยงวัน สว่างเย็นเย็นใสใส เดี๋ยวก็ใจก็หล่นลงไปนะ มีดวงใสใส ลอยขึ้นมา ใส เกินความใส ใดๆในโลก อย่างน้อยก็ใสเหมือนกับน้ำใสๆ หรือเหมือนกระจกใสๆ หรือเหมือนเพชรใสๆ หรือใสจนไม่ทราบว่าจะไปเปรียบกับอะไรเนี่ย จะใส สวยงามมาก อย่างเล็กก็ขนาด ดวงดาวในอากาศ อย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่ก็ขนาดพระอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน หรือใหญ่กว่านี้นะจ๊ะ จะใส บริสุทธิ์ สว่าง มาพร้อมความสุขความบริสุทธิ์ ความอบอุ่นใจเนี่ย ความ เบากายเบาใจ ความปิติภาคภูมิใจ ความเป็นใหญ่ในตัวเองเนี่ย ความเป็นอิสรภาพ อยู่ในตัวนะมันจะใสๆเย็นๆสว่างสว่าง เรานิ่งเรื่อยไป นิ่งในกลางดวงหรือกลางสิ่งที่ ผุดผ่านมาให้เราเห็นนะ นิ่งอย่างเดียวไม่ต้อง ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะ นิ่งนิ่งใสใส เดี๋ยวใจก็จะเคลื่อนเข้าไปเรื่อยๆ ไปในแนวดิ่งลงไปเนี่ย จะขยายรอบตัว ใจจะดิ่งนิ่งเข้าไปเรื่อย ผ่านดวงผ่านกายอะไรต่างๆ กระทั่งถึงกายธรรม ถึงพระธรรมกาย เกศดอกบัวตูม ใส ใส ยิ่งกว่าเพชร อย่างน้อยก็เป็นอย่างที่ว่าไว้เนี่ย แต่จะใสมากมาก สว่างเจิดจ้า มาพร้อมกับความสุขความบริสุทธิ์ ในอริยบทสมาธิ ท่านนั่งอย่างเดียว ไม่ยืนไม่เดินไม่นอน อยู่ในอริยบท ของ ผู้ไม่ต้องทำกิจอย่างอื่นแล้ว นิ่งสงบอย่างเดียว ยิ่งแต่เรายิ่งหยุดยิ่งนิ่ง ก็ยิ่ง เห็นนั่นชัดใส สว่างทีเดียว จากเห็นไกลๆก็เห็นไกลๆ กระทั่งเคลื่อนเข้าไปสู่ภายในท่าน นิ่ง ไปในกลางกายท่าน พอเรานิ่งสนิทก็เป็นหนึ่งเดียวกันเลย ใส บริสุทธิ์ นี่แหละที่พึ่งที่ระลึกของเราแหละ พรรษานี้ อย่างน้อยก็ต้องเอาให้ได้อย่างนี้ เห็นดวงเห็นองค์พระอะไรอย่างนี้เป็นต้น จึงจะเรียกว่าพรรษาแห่งการเข้าถึงธรรมนะจ๊ะ ซึ่งจะเป็นที่พึ่ง ที่แท้จริงให้กับตัวของเราเองได้ หยุดนิ่งอย่างเดียวอย่างสบายๆดังกล่าวนั่นแหละ จึงจะเข้าถึงได้ พอถึงท่านแล้วเราก็นิ่งอย่างเดียวเลยนิ่งใสๆฝึกซ้ำซ้ำซ้ำให้สนิทให้ติดให้ได้ ในกลางท่านนะติดเป็นหนึ่งเดียวกันเลย ให้เรานิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆต้องสบายนะจ๊ะ ต้องผ่อนคลาย ต้องใจเย็นๆ ให้ใจใสๆ ใจเย็นๆนะจ๊ะ อย่าไปตั้งใจเกินไป อย่าไปเพ่งไปจ้องไปลุ้นอะไรเนี่ย ทำเฉยๆนิ่งๆอย่างเดียว เบาๆนุ่มๆ หลับตา พนมมือขึ้นมาพร้อมกันนะจ๊ะ อันมยังมุตสะภะคะวะโต อุปภาคนมการังกะโรมาเส นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอนอบน้อมบูชา
ขอนอบน้อมบูชา
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
และมหาปูชนียาจารย์
และมหาปูชนียาจารย์
ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาธรรมกาย
ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาธรรมกาย
ด้วยเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย
ด้วยเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย
ในพรรษาแห่งการเข้าถึงธรรมนี้
ในพรรษาแห่งการเข้าถึงธรรมนี้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้ตั้งใจปฏิบัติธรรม
ได้ตั้งใจปฏิบัติธรรม
ให้เข้าถึงพระธรรมกาย
ให้เข้าถึงพระธรรมกาย
และทุ่มใจสร้างบารมี
และทุ่มใจสร้างบารมี
อย่างเต็มที่เต็มกำลัง
อย่างเต็มที่เต็มกำลัง
ขออานิสงส์แห่งบุญนี้
ขออานิสงส์แห่งบุญนี้
จงดลบันดาลให้
จงดลบันดาลให้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ได้ประสบความสำเร็จในชีวิต
ได้ประสบความสำเร็จในชีวิต
ในธุรกิจหน้าที่การงาน
ในธุรกิจหน้าที่การงาน
และสิ่งที่พึงปรารถนา
และสิ่งที่พึงปรารถนา
ให้มีมหาสมบัติอัศจรรย์
ให้มีมหาสมบัติอัศจรรย์
ท่านใช้สร้างบารมี
ท่านใช้สร้างบารมี
ในปัจจุบันชาตินี้
ในปัจจุบันชาตินี้
ให้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง
ให้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง
มีกำลังใจที่เข้มแข็ง
มีกำลังใจที่เข้มแข็ง
ในการทำหน้าที่ผู้นำบุญ
ในการทำหน้าที่ผู้นำบุญ
ยอดกัลยาณมิตร
ยอดกัลยาณมิตร
เมื่อไปชักชวนผู้มีบุญใด
เมื่อไปชักชวนผู้มีบุญใด
ให้มาสร้างบารมี
ให้มาสร้างบารมี
เป็นประธานกองกฐินธรรมชัย
เป็นประธานกองกฐินธรรมชัย
ขอให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์
ขอให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์
ให้เข้าถึงฐานะอันประเสริฐ
ให้เข้าถึงฐานะอันประเสริฐ
ที่เลิศทั้งมนุษย์สมบัติ
ที่เลิศทั้งมนุษย์สมบัติ
ทิพยสมบัติ
ทิพยสมบัติ
และนิพพานสมบัติ
และนิพพานสมบัติ
ให้รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอด
ให้รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอด
ในวิชาธรรมกาย
ในวิชาธรรมกาย
มีดวงปัญญาสว่างไสว
มีดวงปัญญาสว่างไสว
มีญาณทัศนะกว้างไกล
มีญาณทัศนะกว้างไกล
มีดวงตาแจ่มใส
มีดวงตาแจ่มใส
ทั้งมังสะจักสุ
ทั้งมังสะจักสุ
ทิพยจักสุ
ทิพยจักสุ
ปัญญาจักสุ
ปัญญาจักสุ
สมันตจักสุ
สมันตจักสุ
และธรรมจักสุ
และธรรมจักสุ
ให้ได้บรรลุธรรม
ให้ได้บรรลุธรรม
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
และพระเดชพระคุณหลวงปู่
และพระเดชพระคุณหลวงปู่
พระมงคลเทพมุนี
พระมงคลเทพมุนี
สดจันทสโร
สดจันทสโร
พระผู้ปราบมาร
พระผู้ปราบมาร
และคุณยายอาจารย์
และคุณยายอาจารย์
มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง
มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง
ให้ความปรารถนาทั้งมวล
ให้ความปรารถนาทั้งมวล
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงเป็นผลสำเร็จ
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 ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกาย
ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกาย
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
จงทุกประการเทอญ
จงทุกประการเทอญ
นิพพานะปัจจยโยโหตุ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
สัพเพพุทธาปลปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนรักขังบันตามิสัพพโส เตทลตาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิ สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต
สาธุ